เป็นสายทานกุศลทั้งหมดนะครับก็จะมอบให้ที่มีก็จะ โรงพยาบาลหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซนะครับสพอหนองหญ้าไซ โรงเรียนหนองหญ้าไซวิทยา และโรงเรียนอนุบาลหนองหญ้าไซ โรงเรียนบ้านหนองโก โรงเรียนบันรัง และโรงเรียนวัดดอนสำโรง โรงเรียนบ้านหนองสำโรงนะครับนี่และมอบทุนการศึกษากับนักเรียนในตำบล หนองหญ้าไซนะครับ คนละหนึ่งพัน วันคล้ายวันเกิดของท่านในวันนี้ เดี๋ยวชมการรำถวายมือกันก่อนสำหรับช่วงนี้ ฟังการบรรเลงนะครับจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดย คุณมนตรีตำรวจแรก เดี๋ยวจบจากเพลงนี้มีการชม และโชว์อีกหนึ่งชุดนะครับ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่
เสียงปรบมือให้กับศิลปินที่รำถวายมือและในเวทีสักครั้งนะครับผู้ชมที่เคารพ ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้